สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบ เนื่องจากว่าในเดือนมิถุนายน 2567 นี้จะมีการแจกเงินเพิ่มพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ 900 บาทเป็นงวดที่ 2 นะคะ ซึ่งเงิน 900 บาทตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้จ่ายรวดเดียว แต่เขาจะแบ่งจ่ายเป็น 3 งวด งวดละ 300 บาท รวมแล้วก็เป็น 900 บาท ซึ่งมีการจ่ายงวดแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 11 12 และ 13 มีนาคม และกำหนดการจ่ายเงินในรอบที่ 2 ก็คือวันที่ 11 12 และ 13 มิถุนายน 2567 นี้นั่นเองค่ะ โดยกองทุนผู้สูงอายุก็ได้มีการอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ซึ่งคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุได้มีการอนุมัติจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะได้รับกันอยู่ที่เดือนละ 100 บาท โดยเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกันยายน 2567 รวมแล้ว 9 เดือนก็คือ 900 บาทนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน 900 บาทตรงนี้จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปี และต้องได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้เท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราอายุเกิน 60 ปีแล้ว แต่เราไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เราก็จะไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ ต้องแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบก่อน ส่วนเงินจะโอนเข้าทางช่องทางไหนนะคะ เขาจะเข้าเพียงช่องทางเดียวเลย คือบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักของเรา แต่ถ้าหากว่าเราเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีหรือผูกบัญชีได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปแจ้งความประสงค์ที่จะมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือว่าโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นเลยแบบนี้ก็ได้ แต่ต้องไปแจ้งความประสงค์ให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนั่นเองค่ะ และสำหรับเงินตรงนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 มิถุนายน 2507 ตรงนี้จะได้รับทุกคน แต่ถ้าเกิดหลังวันที่ 1 มิถุนายน 2507 จะยังไม่ได้รับนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางคนที่ได้รับไม่เท่ากัน นั่นก็คือถ้าหากว่าเราเกิดก่อนวันที่ 1 เมษายน 2507 ตรงนี้จะได้รับ 300 บาทเท่ากันทุกคนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2507 เราจะได้รับเพียงแค่ 200 บาทนะคะ ถ้าหากว่าเกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2507 ตรงนี้เราจะได้รับเพียง 100 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่เกิดหลังวันที่ 1 มิถุนายน 2507 ก็รอรับรอบหน้านะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งก่อนเลย คนที่เคยได้รับเงินแล้ว อันนี้ไม่มีปัญหา เพราะเงินเขาก็จะโอนเข้าให้บัญชีเดิมที่เราได้ทำไว้ แต่สำหรับคนที่เพิ่งจะมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ หรือว่าในรอบแรก เปิดบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วแต่เงินโอนเข้าไม่สำเร็จตรงนี้นะคะต้องรีบไปติดต่อธนาคารเพื่อดูว่าบัญชีที่เราใช้เนี่ยถูกปิดถูกอายัดหรือเปล่าเพราะบางคนเปิดบัญชีไว้แต่ไม่ได้ใช้นานๆบัญชีก็ถูกปิดถูกอายัดไปหรือว่าบางคนอาจจะผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนะคะเพราะต้องแจ้งก่อนเลยว่าเงินเขาจะโอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน13หลักเท่านั้นค่ะส่วนอีกข่าวหนึ่งที่จะต้องแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะนั่นก็คือสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เคยได้รับสิทธิ์ในรอบแรกและยังคงมีสิทธิ์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันที่ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะวันนี้จะเป็นวันที่มีเงินโอนเข้าให้เป็นรอบที่2นะคะรอบแรกโอนไปแล้วเมื่อวานนี้ก็คือ23พฤษภาคมนะคะส่วนวันที่24พฤษภาคมจะเป็นการโอนเงินเข้าให้เป็นวันที่2ก็คือเขามีการโอนเข้าให้ตามเลขบัตรประชาชนนะคะแต่เงินตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ทุกคนแล้วทุกคนที่ได้รับก็อาจจะได้เงินไม่เท่ากันตรงนี้เขาคือเงินอะไรเขาก็เป็นเงินคงค้างในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนั่นเองเนื่องจากว่าตอนที่เราถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะเขามีอยู่2วงเงินวงเงินแรกจะเป็นวงเงินที่เราใช้รูดซื้อสินค้าใช้ขึ้นรถค่ารถค่าเดินทางค่าแก๊สถุงต้มส่วนวงเงินที่2จะเป็นวงเงิน e-money ซึ่งตรงนี้บางคนไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำว่ามีวงเงินนี้หรอหรือว่าบางคนอาจจะรู้แล้วกดเงินออกไปใช้แล้วแต่อาจจะกดแล้วเป็นเศษแบบไม่เป็นจำนวนเต็มเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี้ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันสามารถไปกด ATM เอาเงินออกมาได้เลยแต่ก็ต้องมีขั้นต่ำ100 บาทสำหรับใครที่มีต่ำกว่านั้นก็จะไม่สามารถกดเงินออกมาได้นะคะหรือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยบางคนไม่เคยรู้ว่ามีเงินเพราะฉะนั้นอาจจะมีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันขึ้นอยู่กับแต่ละคนได้ไม่เท่ากันนะคะแต่สำหรับคนที่เคยกดออกไปหมดแล้วเงินก็จะไม่มีโอนเข้าแต่ยังไงก็ตามถ้าหากเราไม่มั่นใจว่า เรามีวงเงินคงเหลือคงค้างอยู่หรือเปล่านะคะก็ลองไปเช็คบัญชีดูก็ได้นะคะว่ามีเงินโอนเข้ามาไหมหรือว่าเราอาจจะเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ GOV Welfare นะคะตรงนี้สามารถเช็คได้เลยหรือโทรสอบถามที่ทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้เขาเป็น call center ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ว่าเรามีวงเงินคงค้างไหมนะคะแต่ถ้าหากว่าไม่มั่นใจว่ามีไหมลองไปกด ATM ที่ธนาคารเลยเพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเขาจะโอนเข้าบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าเรามีหรือไม่มีแต่ถ้ามีเงินโอนเข้ามาก็แสดงว่าเรามีวงเงินคงค้างอยู่นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เงินจะโอนเข้าให้แต่ถ้าหากว่าเราผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จหรือบัญชีมีปัญหาตรงนี้ไม่ต้องกังวลถ้าหากว่าเรายังมีวงเงินคงค้างนะคะเขาจะโอนให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่21 มิถุนายนนั่นเองค่ะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ